ไหลแล้ว ไฟฉายมาหน่อย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่
เสียงมาจากตรงนู้นอ่ะบ่อยมากเลย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย แชร์ให้หน่อยครับแชร์ให้หน่อย แชร์ให้ก่อนแชร์ให้ก่อนนะครับนะ เฮ้ย เสียงผู้หญิงวะ
เฮ้ย
เสียงผู้หญิงวะ
เออ คนเดินอะ
ใช่
มีใครมาน้อยมีใครมาน้อยกับเราปะเนี่ย
จะมีใครไหนเหี้ยขนาดนั้นจะเข้ายังเอากุญแจเข้าเลย นั่งก่อน เดี๋ยวขอพักก่อน ตรงนี้นะมันได้ยินมากเลยได้ยินหลายรอบจ้ะ เข้ามาแล้วครับนะ ช่วยกันแชร์ให้ก่อนนะครับนะ ขอคนละ หนึ่ง แชร์นะครับนะแชร์ให้หน่อยนะครับนะช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะแชร์ได้แชร์ทีนะครับนะช่วยกันนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์ผู้
ไป ไป อย่าอะไร
เหมือนมีคนเดินนะ
เฮ้ยเหี้ย
เดินไปดู
ไปเหรอ
นี่ทางนี้ดูดูตาก่อนดิ ไอ้ตรงนั้นมันไปอยู่แล้ว
ดูไหนดูไม่ได้อากาศ
เออไปอยู่เหรอ มันเสียงเบาะเลื่อนเนี่ย ไป โอ้ เดินดูทีดิ เดินดูที เออเดินไปดูมึงไม่ต้องกลัวเดินไปอย่างเดียว อะไร
ใครจะกดได้เลยวะ
เดี๋ยวค่อยไปตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปเอาตรงนั้นก่อนเอางั้นให้เคลียร์ก่อน ไฟก็จะหมด มีอะไรปะ
ไม่มีนะ เหี้ย เงาอะไรวะ
ไป
ไม่มีอะไรนะ
เออแม่งเหมือนมีเงายืนอยู่เมื่อกี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไป เข้ามาแล้วนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์ให้หน่อยนะครับนะช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะ สวัสดีทุกๆคนนะครับนะสวัสดีทุกๆคนนะครับนะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย
แต่มันต้องไปทางนี้
ไหน
ออกตรงนี้มุดนี่ไปทางนี้ได้ป่ะตรงนี้มันรกก็ด้วย
ไปได้
ฮะ
ไปได้
ได้เหรอ
เนี่ยได้
ไป โอ้ยสัตว์เอ้ยโอ้ย เหี้ยโคตรน่ากลัว เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ต้นตะเคียน
ต้นไทร
เป็นต้นไทรเนี่ย
โอ้ โอ้มันไปทางไหน
เนี่ยจะไปไหนจะบนเนี่ยเหรอ
ไปทางนี้ป่ะ
โอ้ย
ไปทางไหน
อันนี้เดียวมั้ง
โอ้ยทางนู้นมันรกดิทางนู้นไปทางนี้ง่ายกว่า สวัสดีนะครับนะสวัสดีนะครับนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย
ทางนี้ ทางไหนโอ๊คไม่ใช่ทางนี้เหรอ
อันนี้ไง
ใช่ป่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่ ทางนี้ทางนี้เอ๊ะทางนี้ป่ะโอ๊คดูดิ
ไหน เสียงอะไรวะ
ไป เฮ้ย
เฮ้ย
แชร์หน่อยนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะ
เฮ้ย
มันไปได้ป่ะโอ้มันไปไม่ได้เห็นป่ะกูบอกแล้ว
เฮียเฮียเอาไปจ่ายต้องก่อนดิ
มันไปไม่ได้
เอ้า
ไปทางนู้นไป เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนะครับนะ ขวาขวาขวา ขวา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 นั่นมันซ้ายนี่มันซ้ายขวาอยู่นี่ ไอ้เหี้ยโอ้
ลูกเสือ ทางไหนต่อ
นี่ตรงนี้
ไป เฮียได้ปิดประตูให้เขาปะ
ไม่ได้ ปิดปะวะ
ผมได้ยินเสียงปิดนะ
ปิดปะ ไปต่อเดิน อะไร แชร์หน่อยนะครับนะแชร์หน่อยนะขอคนละหนึ่งแชร์ มาอย่างนี้
อุ้ยเหี้ย้
โอ ยสัตว์เอ้ยไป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 เสียงไปทางนู้น
ผม
เข้ามาแล้วนะครับนะช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะแชร์ไปแชร์ไปนะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะขอคนละ หนึ่งแชร์นะครับนะ นี่ ขวา นี่แหละ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยทุกคนไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับนะดันหนึ่งมาหน่อย นะครับนะดันหนึ่งมาหน่อยนะครับนะดันหนึ่งให้ทีไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลย ไปเดิน ไฟฉายที่มึงมีอันปะเนี่ย มีป่ะ
ไม่อยู่ ไม่มี
ชิบหายแล้วมีอันเดียวเดี๋ยวจะไม่พอนะ
ฮะ
ไปไป
ผมเดิม
ดันหนึ่งมาทีไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับนะ สวัสดีนะครับนะสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับนะสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับนะเข้ามาแล้วขอคนละ
มันเดินไปได้
หนึ่งแชร์นะครับนะ
โอ้โห อะไรเนี่ย
ไป เดินไปดิ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้
เฮ้ย
ย
โอ้ ไปไป โอ้โหเหี้ยโคตรเฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
สวัสดีทุกๆคนนะครับและสวัสดีนะครับนะ
เฮ้ย
อะไร ค่ำคืนนี้นะครับนะขอขอบคุณนะครับนะ พี่ต้อมนครสวรรค์นะครับนะต้อมนครสวรรค์ เอฟ ซี นะครับเฮ้
ว้าย
ย มึงโดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดนผมเดินออกมาก่อน
เอาดีๆโอ้
ไม่โดนอย่างนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมเดินอยู่ตรงนี้ เฮ้ย
อะไร อะไรข้างหน้ามึงอะ ไปโอ้ไปยี่โคตรน่ากลัว นะครับนะมีพระนะครับนะอย่าลืมนะครับช่วยกันนะครับโอ้โหพี่ปังโอ้ย โอ้เสียงผู้หญิงโอ้ อย่าจับอะไร
ฮะ
อย่าจับอะไร
อะไรอะไร
ไปที่เอาทีหลังเอาเอาทีหลังเอาทีหลังไป เฮ้ย โอ้โหเฮียมึงชนกู
ปวดฉี่เว้ย
เออ ดันเข้าไปดิ
ยิ้มผมคอมคอมคอมไม่ไปเว้ย
มันปิดไหมอะประตูอะ
เออมันเหมือนมันล็อกไว้
ไม่มีไม่มีใครอ่ะเออเยอะเว้ยเว้ยเว้ย
อุ้ย เอออะไรอ่ะ ว้าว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 
เอาแล้วไงโอ๊คข้างบน
อยู่คนเดียวอยู่ข้างบน
โอ๊ค ขึ้นไปดูดิ
ใช่หรอ เสียงมันอยู่ตรงนี้
ใครในกระจกไอ้หก ไม่มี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 
ไม่มี
ไป
เหี้ย
เดี๋ยวก่อนสิไปไปไปใจเย็นใจเย็นมีสติก่อนดิ ออกไปทีละหลังทีละหลัง
ว้า
ว้าย
ย
อะไร
เฮ้ยไปไปไหนแล้ววะ
อะไรอะ
กี้เหมือนเป็นกะละมังอะ
เฮ้ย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  ใคร
ใครทำอะไร
เข้ามาแชร์หน่อยนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะแชร์ได้แชร์ให้ทีนะครับนะแชร์เฮ้
เฮ้ ย
ย ไปดิ เออมึงไม่ต้องกลัวไปซ้ายเลยซ้าย โอ้
เฮ้ยเหี้ย
ยอะไร
ดูนี่ เหี้ยได้จับมันตั้งเปล่า ไอเหล็กตรงเนี้ยที่มันล้มอ่ะ
เหล็กอะไร
ไอเหล็กที่มันล้มตะกี้ตอนผมยืนอยู่ตรงเนี้ย
เหล็กอะไร
ไอเหล็กที่มันล้มเอ้ย
เออ ห้องนี้มีเปล่า
ฮะ
ห้องนี้มีเปล่า
เหี้ย
ระวัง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 ใจเย็น
ว้า
อะไรวิ่งระวังดิใจเย็นดิ
อะไรวะ
ไม้มันหล่น ไม้มันหล่น
โอ้ยเหี้ย
โอ้
พี่จะพาผมเล่นที่ไหนเนี่ย
อะไรวะ โอ้โหกูระแวงไปหมดเลยเนี่ย
เออ อย่าหาแต่ละที่นะเนี่ย
โอ้ขึ้นข้างบน
หลังไหน
เอาหลังไหน เอาหลังนี้ก่อนไหม
เอาหลังนี้ก่อน ไป ไป ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้น เฮ้ย
เอาไปดีนะ เฮ้ย
ขึ้นขึ้น ได้ยินอะไรเห็นอะไรนะทุกคนนะครับนะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับนะถ้าทุกคนไม่คอมเมนต์มาเฮียก็ไม่เห็นเด้อ ระวังไอ้พวกระวังระวัง
โอ้โหมันจะหัก
ก็ขึ้นขั้นสองดิ เออ ขอขอก่อนขอก่อน
เฮ้ย เนี่ยเขาล็อกว่ะ
เย็นๆฮะ
เขาล็อก
กุญแจเหรอ
เออล็อก
ไปแล้วลง อีกหลังเร็วๆ
ไม่ส่องไฟ
นี่หลังนี้นี่หลังนี้เปิดรับเลย แชร์ให้หน่อยนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะทุกคนช่วยแชร์ให้หน่อยนะอะไรของมึงวะ
ขออะไร
ไม่ได้ไม่ได้ขอ
เดี๋ยว อย่าขอเหรอ
ไม่ได้ขอ ไปขึ้นบน
เว้ย
อะไร
ปลาที่อะไรมา
ไม่มี แต่มันเหมือนมีคนปาอะไรมาเลย ไปขึ้น โอ้ยขนกูตั้ง โอ้โหเป็นไงวะ ขึ้นได้ปะ
อ่า
โอ้ยบ้านยังโยกไอ้โอ้
โอ้ย ผีมันไปไหนวะ ไม่มาแล้วหรอ
เข้าไปดูในห้องนี้ ระวังพื้นระวังพื้นเฮ้ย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  ขวามือ ระวังไอ้พื้นแม่งทะลุโอ้
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
โอ้
เฮ้ย
ยเดี๋ยวเข้าไปดูระวังระวังด้วย เดี๋ยวระวัง เฮ้ย
เฮ้ ย
โอ้โหอะไรนี่เต็มเลยโอ้โห
อะไรหรอ
เออ ที่ร้องที่ร้อง โอ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไรวะเนี่ย
นอนไปไหม โอ้ย ยังได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่ข้างล่างไหม
ใช่
ได้ยินไหม เหมือนเขาอยู่ข้างล่างเหมือนมีคนอยู่ข้างล่าง
เออ
ไปไป
ใครอะ
ใครอยู่ข้างล่าง
ดูดิ ลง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 
อุ้ย
ไป กระโดดได้ด้วยเหรอ
น่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอาบน้ำอ่ะ
ไม่ใช่มันเป็นคนกวาด
กวาดแล้วอาบน้ำ
กวาด เนี่ย
เฮ้ย
ไปทำอะไร เฮ้ย
ไม่มีโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เอาแล้วไงโอ้ไอ้เหี้ยเอาแล้วไง
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยยุงกัดติดเลยนะติดเลย
ใครทำอะไร
แล้วไม่ขึ้นไม่ได้เลยนะประเด็นคือไอ้หลังนี้ขึ้นไม่ได้
เฮ้ย ว้า เหี้ยทำไร ผมบอกแล้วมันมีเสียงไม้กวาด
เออเหี้ย
ลูกใคร
ไอ้โอ๊ค
อะไร
โอ้โหสัตว์ชัด
ชัดเลยเสียง เสียงผู้ชายคนนี้เลย
ไอ้เหี้ย
อย่างนี้เลย
โอ้เว้ยเฮ้ย ทุกคน
เฮ้ย
ไม่มีบัตรประชาชน ไอ้โอ๊คเอามาดูเอามาปิดหน้าเอาปิดปิดตัวหมายเลขเขาหน่อย
นี่นะครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะทุกคนแป๊บเดียวนะ โอ้โหเหี้ย
มากวาด
เอาแล้วไงแล้วมันมันเมื่อกี้เดินมันไม่มี
มันไม่มีนะผมก้มดูหมดแล้วดูพื้นดูอะไรหมดแล้วมันไม่มี
มันไม่มี อันนี้มีแต่ไอ้กี้เนี่ยตรงนี้มันไม่มี
ว้าย
เอ้ย มึงจะถอยหลังลงมึงที่ทำไมแล้วเออ มึงจะถอยหลังไปมันก็ไม่มันก็หลุดกล้องไปดิไอ้ห่า
ว้าย
เข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูเลยกูว่าไม่ใช่แล้วล่ะไอ้เหี้ยไอ้โอ๊ค กูว่าไม่ใช่แล้วโอ๊ค โอ๊คดักไว้โอ๊คดักไว้
เฮ้ย
เอ้าไม่มีเหรอ
ไม่มี
โอ๊คไป ช้าๆนะมึงช้าๆนะไปทางนู้นนี่จะตามตู่มาทำเหี้ยอะไรเรา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้า
ไอ้สัส เขาหลอกกูอีก ไม่มี
ไม่มี
ไอ้เหี้ยโอ๊ค กูว่าไม่ดีแล้วล่ะโอ๊คโอ๊ค
อะไร
ถอยว่าวะ
ฮะ
ฮะ
ถอยทำไม
เอาดีๆ
เรากำลังจะจับ เฮ้ย
เครียดโอ้โหมึงกลัวยันเสียงเครียด ไป
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยโอ๊ค โอ๊ค
ไป
กูว่าถอยเถอะ
ไป
แม่งไม่ใช่แล้ว
โอ้ยเหี้ย
เอาไอ้ชิบหายเอารอดมั่วซั่วไปหมดเลย
ไม่ใช่นะเฮ้ย้
เฮ ย เอา
ใครอยู่ตรงนั้นอะ
โอ๊ก ระวังโอ๊กระวังระวังระวังนะโอ๊กอย่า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  วางไว้วางไว้วางไว้ อะไร อะไร
ไอ้ชี้มีอะไรมาผลักผมไม่รู้
แล้ววิ่งไปดูเลยเชี่ยขวดมันตั้งอยู่เป็นไรปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊กดูเฮ้ยโอ๊กดูเฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย ใครเขาตีอะไรวะ
มึงเป็นอะไรเมื่อกี้เนี่ยมึงล้มมึงล้มอะไร
เนี่ยนี่มีคนมาผลักผมกำลังเดินมาดูตรงห้องเนี้ยอยู่ดีผลักเฉยเลยใครผลักไม่รู้
เฮ้ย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 
เหี้ยหัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
โอ๊กโอ๊ก
ไป
เอาไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
ถอยเหรอ โอ้โห
อะไร
ไม่ใช่คนเดียวแล้ว
มีอีกเหรอ เฮ้ย สองเลยเหรอ
สองรวมเป็นสาม
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายหมดเลย
อุ้ย
ยังไม่ใช่แล้ว
นี่ยังไม่ได้เดินเข้าไปข้างในเลยเนี่ย
อะไรวะ
วันก่อนที่ที่วันที่ลอมมาเนี่ยไปที่เดินไปข้างหน้าดิ มือมึงเป็นอะไรอ่ะ กูกลัวมือที่มึง นี่มือมึงจะล้ำอย่างเดียวเลย
ยังไงเฮีย
ฮะ
ยังไง
เนี่ยมันมีเสียงผู้ชายตรงเนี้ยวันนั้นที่มาไก่ลอมอ่ะ
ตรงไหน
นี่ตรงนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
ใครครับ
ไป คุณคือใครครับ
แล้วไฟก็ไม่ติดเข้ามาด้วย
เฮ้ยเสียงใครเดินวะ เฮ้ยข้างหลัง เฮ้ย เจ็บมากฝนตก
เจ็ดโดเอาแล้วไงไอ้โอ๊คไปไอ้เหี้ย
ไปเลยพี่
ทุกคน ทุกคนเอาแค่นี้ก่อนนะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับนะเอาแค่นี้ก่อนเด้อ ไปเขาไม่ไหวฝนตก
ฝนตกแล้วไปวะ
เม็ดเบลอเลย วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับนะเอาแค่นี้ก่อนเด้อ
สวัสดีครับทุกคน